สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับกฎหมายสัญญาจ้างแรงงานนะคะ สัญญาจ้างแรงงานหมายถึง สัญญาซึ่งบุคคลคนหนึ่งเรียกว่าลูกจ้างตกลงทำงานให้แก่บุคคลอีกบุคคลหนึ่ง เรียกว่านายจ้าง และนายจ้างตกลงจะจ่ายสินจ้างให้ตลอดระยะเวลาที่ทำงานให้ ในขณะที่พรบคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. 2551 มาตรา 5 บัญญัติว่า สัญญาแรงงาน หมายความว่าสัญญาไม่ว่าจะเป็นหนังสือหรือด้วยวาจาระบุอย่างชัดเจน หรือเป็นที่เข้าใจโดยปริยาย ซึ่งบุคคลหนึ่งเรียกว่าลูกจ้าง ตกลงจะทำงานให้แก่อีกบุคคลหนึ่ง เรียกว่านายจ้าง และนายจ้างต้องตกลงจะให้ค่าจ้างตลอดระยะเวลาในการทำงาน สัญญาจ้างแรงงาน ลักษณะที่สำคัญคือ 1. ต้องเป็นข้อตกลงระหว่างฝ่ายนายจ้างกับฝ่ายลูกจ้าง 2. ฝ่ายลูกจ้างตกลงว่าจะทำงานหรือใช้แรงงานให้แก่ฝ่ายนายจ้าง โดยฝ่ายนายจ้างจะจ่ายค่าจ้างตอบแทนสัญญาจ้างแรงงานจึงเป็นสัญญาต่างตอบแทน 3. สัญญาจ้างแรงงานอาจเกิดขึ้นโดยมีหลักฐานเป็นหนังสือ หรือตกลงกันด้วยวาจา หรือเกิดขึ้นโดยปริยาย สัญญาการจ้างงาน คือสัญญาที่ทำขึ้นระหว่างนายจ้างและลูกจ้าง เป็นการกำหนดหรือเป็นข้อตกลงเกี่ยวกับสิทธิและหน้าที่ของนายจ้างและลูกจ้าง นายจ้างจะต้องจ่ายค่าจ้างให้ลูกจ้างตลอดเวลาที่ลูกจ้างทำงานให้ จะได้มากน้อยก็แค่ไหนและแล้วแต่ตกลงกัน ลูกจ้างจะทำงานให้แก่นายจ้าง นอกจากนี้จะต้องซื่อสัตย์เพื่อรักษาประโยชน์ของนายจ้าง นั้นคือไม่นำข้อมูลเกี่ยวกับงบดุล ลูกค้าหรือราคาของบริษัทไปเผยแพร่ หรือทำงานในกิจการอย่างเดียวกันในสถานประกอบการที่เป็นคู่แข่ง ข้อเสนอแนะก่อนเริ่มทำงาน ก่อนจะเริ่มทำงานควรที่จะตกลงเกี่ยวกับการจ้างงานให้ชัดเจนตามกฎหมายแล้ว นายจ้างมีหน้าที่จัดทำสัญญาการจ้างงานเป็นลายลักษณ์อักษรภายในระยะเวลา 1 เดือน หลังจากที่ได้เริ่มงานตามที่ตกลงกันไว้แล้ว โดยจัดทำเป็น2ฉบับ ลงลายมือชื่อเซ็นชื่อในสัญญาดังกล่าว มอบให้แก่ลูกจ้าง อ่านพิจารณาและลงลายนิ้วมือ ชื่อรับรอง เมื่อทั้งสองฝ่ายเซ็นชื่อในสัญญาแล้ว แต่ละฝ่ายจะเก็บสัญญาการจ้างงานไว้คนละฉบับค่ะ กรณีที่ไม่ได้ทำสัญญาการจ้างแรงงาน 1. ข้อมูลการโอนหรือจ่ายเงินสด ลูกจ้างก็อาจถ่ายภาพไว้ตอนรับเงินเดือนก็ได้ค่ะ 2. การรับส่งประกันสังคม หลักฐานต่างๆ ที่อยู่เกี่ยวกับประกันสังคมโดยเฉพาะรายละเอียดการส่งเงินสมทบ 3. พยานบุคคล 4. รายละเอียดการทำงานที่ลูกจ้างทำ เช่น เอกสาร 5 วิถีชีวิตประจำวันย่อมก่อให้เกิดพยานหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ 6. หาพยานหลักฐานเอง 7. การรวบรวมข้อมูลควรส่งอีเมลเก็บไว้เพื่อป้องกันข้อมูลหาย การบอกเลิกสัญญาการจ้างงาน สามารถกระทำได้ทั้งสองฝ่ายนายจ้างและลูกจ้าง ศึกษาเงื่อนไขการบอกเลิกสัญญาการจ้างงาน ที่ระบุไว้ในสัญญาการจ้างงานให้เข้าใจ โดยเฉพาะส่วนที่เกี่ยวกับระยะเวลาที่จะต้องแจ้งนายจ้างล่วงหน้า ทั้งนี้เพื่อป้องกันไม่ให้มีการฟ้องร้องกันในศาลแรงงาน หากว่าในสัญญาการจ้างแรงงานไม่ได้ระบุวันเวลาที่ต้องบอกล่วงหน้า ขอให้ถือตามกฎหมายว่าด้วยระยะเวลาที่ต้องบอกล่วงหน้าในกรณีที่จะต้องบอกเลิกสัญญาการจ้างแรงงานคือ 4 สัปดาห์จนถึงวันที่ 15 หรือวันสุดท้ายของเดือน การบอกเลิกสัญญาการจ้างงานในช่วงระยะทดลองงาน ระยะดังกล่าวอยู่ที่ 14 วันค่ะ สรุปสัญญาจ้างแรงงานนะคะ เป็นสัญญาจ้าง เป็นการจ้างที่ให้บุคคลอื่นทำงานให้โดยมีจุดมุ่งหมายต่างกัน สัญญาจ้างแรงงานเน้นการได้ใช้กำลังกายและสติปัญญาภายใต้การบังคับบัญชาของนายจ้างค่ะ สิทธิหน้าที่ของนายจ้างและลูกจ้างจึงมุ่งเน้นไปที่การสั่งการหรือบังคับบัญชา และการร่วมรับผิดร่วมกันระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างค่ะ
เมื่อสัญญาจ้างงานเกิดขึ้นแล้ว แต่นายจ้างบอกเลิกสัญญาก่อนลูกจ้างจะเริ่มทำงาน ต้องชดใช้ค่าเสียหาย แต่ไม่ใช่การเลิกจ้างไม่เป็นธรรม คดีนี้เกิดขึ้นเมื่อนายจ้างได้ทำสัญญาว่าจ้างลูกจ้าง เมื่อถึงวันเริ่มทำงาน ลูกจ้างเดินทางไปทำงาน แต่นายจ้างไม่ให้ลูกจ้างเข้าทำงาน และบอกเลิกสัญญาจ้าง ลูกจ้างยื่นร้องต่อศาลว่าเป็นการเลิกจ้างไม่เป็นธรรม และละเมิดต่อลูกจ้าง ขอบังคับให้นายจ้างจ่ายสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า ค่าเสียหายจากการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรม และค่าเสียหายจากการกระทำละเมิด คดีขึ้นสู่ศาล ในที่สุดศาลตัดสินว่าลูกจ้างยังไม่ได้เริ่มงาน นายจ้างบอกเลิกสัญญาจ้าง จึงไม่ใช่กรณีเลิกจ้างลูกจ้างโดยไม่เป็นธรรมตามกฎหมายแรงงาน
คดีนี้ศาลพิจารณาแล้วเห็นว่าสัญญาจ้างแรงงานเป็นสัญญาต่างตอบแทน โดยนายจ้างมีหน้าที่ต้องจ่ายค่าจ้าง และลูกจ้างมีหน้าที่ต้องทำงานให้แก่นายจ้างเป็นการตอบแทน ดังนั้นเมื่อสัญญาจ้างแรงงานกำหนดวันเริ่มงานไว้ แต่นายจ้างบอกเลิกสัญญาจ้างก่อนที่ลูกจ้างจะเริ่มทำงาน จึงยังไม่ใช่ลูกจ้างและนายจ้างต่อกัน ลูกจ้างจึงยังไม่มีสิทธิ์เรียกสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า และค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรม แต่ก็มีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากการบอกเลิกสัญญาจ้างได้
ก่อนจะทำสัญญาจ้างแรงงาน นายจ้าง ลูกจ้าง ต้องเจรจาตกลงกันให้ดี เพราะหากมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเปลี่ยนใจ ย่อมเกิดความเสียหายตามมาแก่ทั้งสองฝ่าย ติดตามรายการเรื่องจริงผ่านคดี ตอนต่อไปได้ทางช่อง YouTube กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กสร Channel เปิดดูเมื่อไหร่ก็มีเรื่องใหม่ให้ชม สวัสดีค่ะ
กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ผู้จัดทำนะคะ ดิฉันนางสาวเมธาวีหนูเพชร รหัสประจำตัว 036 ค่ะ กลุ่ม 64 ปคต 2 ค่ะ ขอบคุณค่ะ